คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมีมลทิน และเราจะทำยังไงให้เราสะอาดต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าได้ การชำระไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายนอกนะครับ แต่การชำระที่แท้จริงเกิดขึ้นจากภายในครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่ช่วยคุณเติบโต และมีความเชื่อ และมีชีวิตที่สอดคล้องกับพระทัยของพระเจ้า นี้อยู่กับผมนะครับ วุฒิ วงศ์สรรเสริญ เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 19 ข้อ 1-10 ในหัวข้อการชำระที่แท้จริงครับ
กันดารวิถีบทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 10
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า ต่อไปนี้เป็นกฎของธรรมบัญญัติซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาว่า จงบอกคนอิสราเอลให้นำโคตัวเมียสีแดงที่ไม่พิการและไม่มีตำหนิ ซึ่งยังไม่เคยเข้าเทียมแอกมา จงให้โคนั้นแก่เอเลอาซาปุโรหิต และให้เอาโคนั้นไปนอกค่ายแล้วฆ่าต่อหน้าเขา เอเลอาซาปุโรหิตจะเอานิ้วมือจุ่มเลือดโค แล้วพรมที่ข้างหน้าเต็นท์นัดพบ7 ครั้ง และให้เผาโคตัวเมียนั้นต่อหน้าเขา คือเผาทั้งหนัง เนื้อ และเลือดกับมูลของมัน และปุโรหิตจะเอาไม้สนสีดา ไม้หูศพกับด้ายสีแดงโยนเข้าไปในไฟที่เผาโคตัวเมียนั้น และปุโรหิตจะซักเสื้อตำแหน่งและชำระร่างกายของเขาในน้ำ หลังจากนั้นจึงเข้าไปในค่าย และปุโรหิตจะเป็นมลทินอยู่จนถึงเวลาเย็น คนที่เผาโคก็ต้องซักเสื้อผ้าและชำระร่างกายของเขาในน้ำ และเขาจะเป็นมลทินอยู่จนถึงเวลาเย็น ให้ผู้ชายที่สะอาดเก็บขี้เถ้าโคตัวเมีย และนำไปไว้ในที่สะอาดนอกค่าย ขี้เถ้านั้นจะเป็นเหมือนน้ำชำระมลทินสำหรับคนอิสราเอล คือการชำระบาป คนที่เก็บขี้เถ้าของโคตัวเมียต้องซักเสื้อผ้าของตน และเขาจะเป็นมลทินอยู่จนถึงเวลาเย็น นี่จะเป็นกฎถาวรสำหรับคนอิสราเอล และคนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลาย
ทุกคนครับ ทุกการชำระบาปจะต้องมีการเสียชีวิตแล้วก็การหลั่งเลือดนะครับ พระเจ้าสั่งโมเสสกับอาโรนตรงนี้ว่าให้นำวัวแดงที่ไม่มีตำหนินำไปฆ่าแล้วก็ไปเผาเพื่อเป็นเถ้าถ่านนะครับ วัวแดงที่มีตำหนิมีความว่ามันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบไม่มีจุดด่างพร้อย วัวแดงถูกนำมาใช้เพื่อจะชำระมลทินบาปสำหรับคนที่ไปแตะต้องศพนะครับ พี่น้องครับ ในมลทินในยุคนั้นเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับกำลังบอกว่าคนที่มีมลทินไม่สามารถจะเข้าใกล้พระเจ้าได้ถ้าเราอ่านพระเจ้าของพระเจ้าเราจะเห็นว่าจะถูกตัดออกจากอิสราเอลเลยนะครับ และการใช้วัวแดงนี้ดูเหมือนเป็นวิธีการหรือเป็นกฎของพระเจ้าที่ต้องใช้วัวแดงเท่านั้นนะครับ วัวแดงสะท้อนถึงพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ และพระธรรมฮีบรูบทที่ 9 ข้อ 13 และ 14 ได้กล่าวแบบนี้ครับว่า พระโลหิตของพระคริสต์ผู้ทรงถวายพระองค์เองที่ปราศจากตำหนิแด่พระเจ้าโดยพระวิญญาณนิรันดร์ก็ทรงชำระมโนธรรมของเราจากการประพฤติที่เปล่าประโยชน์เพื่อเราจะปฏิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพระโลหิตของพระคริสต์สามารถชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์ในสมัยก่อนต้องใช้วัวแดงนั่นคือเรื่องของพันธสัญญาเดิมแต่วันนี้เป็นพันธสัญญาใหม่ที่เราพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ที่จะชำระเราให้สะอาดอย่างแท้จริงพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราและจะเปลี่ยนแปลงเราให้สะอาดจากข้างในไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายที่จะสะอาดข้างนอกนะครับ ลองคิดดูจากพระธรรมฮีบรูเมื่อกี้ถ้าวัวแดงสามารถชำระให้ร่างกายสะอาดได้มากกว่านั้นนะครับพระเยซูด้วยฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ของพระองค์และการตายและการฟื้นของพระองค์ทำให้เราสะอาดจากข้างในเพียงแค่เราต้องยอมรับและเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์นะครับเรากลับไปที่คำถามแรกเนี่ยผมเริ่มต้นว่าเราเคยรู้สึกมีมลทินหรือไม่สะอาดไหมครับและคำถามต่อมาคือแล้วเราจะทำยังไงครับวันนี้ทางออกที่เราจะพบได้คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ลงมาตายไถ่บาปเราและทรงฟื้นคืนพระชนเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าสามารถจะชำระให้เราสะอาดบริสุทธิ์ได้อีกครั้งนะครับวิธีง่ายที่สุดก็คือเราต้องเชื่อและวางใจว่าพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าและสามารถที่จะลบล้างความผิดบาปของเราชำระให้เราสะอาดบริสุทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งจากความสะอาดหรือความบริสุทธิ์ที่เราได้รับจากพระเยซูนั้นจะทำให้เราเป็นลูกของพระเจ้ากลับมามีความสัมพันธ์และคืนดีกับพระองค์ทุกคนครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการเดียวที่จะสะอาดและถูกชำระให้บริสุทธิ์จริงๆนะครับเราไม่สามารถจะทำให้ตัวเองสะอาดได้นะครับลองคิดดูนะครับถ้าเราใส่เสื้อสีขาวและดื่มกาแฟกาแฟหกสิ่งที่เราทำแน่นอนคือเราอยากจะเอาผ้าหรือเอาน้ำมาลูบมันแต่เกิดอะไรขึ้นยิ่งเอาน้ำมาลูบมันเท่าไหร่มันก็ยิ่งเลอะเท่านั้นนะครับต้องถอดเสื้อและเอาไปซัก นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำคือว่าชีวิตของเราเราไม่สามารถจะทำให้สะอาดได้เองเราต้องถอดเสื้อของเราและให้พระเยซูคริสต์เอาไปซัก พระองค์ทรงซักด้วยเลือดของพระองค์ด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์และยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนม์และพระองค์เป็นพระเจ้าจะทำให้เราสะอาดอย่างแท้จริงวันนี้ทุกคนครับถ้าคุณฟังอยู่คุณรู้สึกว่ามีมลทินไม่สะอาดและอยากกลับมาสะอาดผมนำเสนอครับพระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวและเป็นความรอดที่ทำให้เราสะอาดพระองค์จะทรงชดใช้บาปกรรมเวรที่เราทำทั้งหมดด้วยการเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ครับ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจที่จะเลือกพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเพียงแค่คุณเชื่อและวางใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์ลงมาจากสวรรค์เพื่อที่จะเป็นมนุษย์แล้วก็ตายไถ่บาปเราบนกางเขนและพระองค์ทรงฟื้นขึ้นเพียงแค่นี้คุณก็จะได้รับการชำระให้สะอาดบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับผมอยากนำทุกคนอธิษฐานที่ต้อนรับพระเยซูด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้เราขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำให้ตัวเองสะอาดได้ เราจะพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราผู้ทรงสละพระองค์เองเพื่อเราพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนด้วยความรัก และพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ด้วยความเป็นพระเจ้าและพระองค์สามารถที่จะชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ พระเจ้าค่ะเรามอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ขอทรงโปรดอวยพระพรเหนือชีวิตของเราที่บางครั้งเราไม่สนใจแล้วว่าเราสะอาดหรือไม่สะอาดแต่ขอพระองค์ทรงโปรดนำที่เราจะกลับมาอยู่ในมาตรฐานของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาและดูแลชีวิตของเราที่จะมีความเชื่อในพระองค์มากยิ่งขึ้นที่จะมีประสบการณ์กับพระองค์ขอทรงโปรดนำให้เราจะเข้าสู่การชำระที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างแท้จริงการชำระจิตใจให้เป็นคนของพระองค์ที่จะมีความคิดแบบเดียวกับพระองค์ขอทรงโปรดอวยพระพรด้วยที่ฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับให้มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Facebook ของ CGN ไทยด้วยนะครับที่สำคัญนะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับในช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับและขอพวกเราจะอธิษฐานเผื่อทีมงานทุกๆคนนะครับที่รับกำลังและมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้ามากกว่าคำอธิษฐานนะครับเราสามารถจะมีพระใจในการร่วมถวายเพื่อจะสร้างรายการดีๆเสริมสร้างเราหรือประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ให้กับคนไทยทุกคนด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ